เชิญพระอุปคุตขึ้นจากน้ำชาวบ้านบอกว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็บางท่านครับ ก็ตามแต่ละท่านนะครับ บอกว่า2เลขหางประทัดกันด้วย ที่วัดชายนาพัฒนาใหม่นะครับตำบลเจ้าเจ็ดอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เป็นลักษณะเหมือนงานประจำปีเลย พระครูประหลัดอนงสุมังมังคโรครับรักษาการเจ้าอาวาสวัดชายนาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในการทำพิธีบวงสรวงเทวดาฟ้าดินนะครับ ร่วมพิธีอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นจากน้ำโดยมีพระครูสังฆรักษ์ธีรพัฒน์และพระมหาสันติสุขนะครับเป็นผู้ที่ลงไปในแม่น้ำเลย อัญเชิญพระอุปคุตขึ้นจากน้ำมาประดิษฐานเพื่อความเป็นสิริมงคลฮะ นี่ภาพนี้ การอัญเชิญพระอุปคุตตามความเชื่อ ก็เชื่อกันว่าเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์มากนะครับ ถ้าหากว่าใครได้ใส่บาตรกับพระอุปคุตแล้วบุคคลผู้นั้นจะเหลือกินเหลือใช้ ร่ำรวยเป็นเศรษฐี สุขภาพแข็งแรง มีรักรักก็ยืนยาว มีแต่สิ่งที่เป็นมงคลเกิดขึ้นกับชีวิต นอกจากนี้ครับในงานก็มีการจุดประทัดนี่ฮะ ใหญ่ๆเลย ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าไปถ่ายภาพ จดเลขหางประทัดกันพอหอมปากหอมคอนะครับ
ครับ
บางท่านก็บอกว่าเดี๋ยวลองดูเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในงวดที่จะถึงนี้เผื่อว่าความโชคดีจะมาเยือนครับ
ครับพระอุปคุตนี่ใครบูชาแล้วก็ตามความเชื่อนะมีความอุดมสมบูรณ์
ครับ
ครับผม